โอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อวานนี่อืมเลิกงานแล้วนะจ๊ะอืมเออเลิกงานแล้วนะครับพูดนะเออมื้อเดียวก็เว้าแม่หญิงมื้อเดียวก็เว้าผู้ชาย <laughs> เออเออมื้อนี้สิเป็นผู้ชายเนี่ยจังหน่อยนะพี่น้องเออเมื่อวานนี้แม่น้องแจ็คเขาเอ่อทำงานไปแล้ว อืมวันนี้ถึงคิวพ่อน้องแจ็คเด้ออืม ถึงคิวพ่อน้องแจ็คทำงาน <laughs> แล้วถึงคิวพ่อน้องแจ็คทำงานก็ถามว่าคำเดียวเด้อ ถามว่าหล่อบ่พี่น้อง เออ มันมันมันพอไปอั่นพอไปวัดได้บ่ฮะ <laughs> พอไปวัดใจได้บ่เออ อ่า ตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวบึดหนึ่ง ตอนนี้เอ่อกระผมนะครับพูดอะโอ้ยพี่น้องอันบ่เคยเว้าเด้ออืมกระผมเนี่ยบ่เคยเว้าจักเที่ยอ่ามื้อนี้ก็สิหาเว้าครั้งแรกนั่นแหละอืมทนได้ก็ทน ทนบ่ได้ก็บ่ต้องฟังเด้อเออ <laughs> เออ คือเขาให้มาเป็นนายแบบจำเป็นนะนายแบบจำเป็นแล้วก็อ่าก็ผมเนี่ยกำลังทำสถิติอยู่ สถิติคือเขาให้ทำความสามารถแล้วก็เขาให้ทำอ่าในการแต่งตัวอ่าตั้งแต่ใส่กางเกง เน็กทงเน็กไทเขาให้ผูกเองอะไรเองหมดทุกอย่างเลยเออ บางคลิปน่ะก็คือ <laughs> ใส่กางเกงไม่เรียบร้อยนะ นี่ก็คือในในในลักษณะที่เขาให้เอ่อให้เราน่ะ ใส่กางเกงเข็มขัด ตามด้วยเน็กทงเน็กไทน่ะบ่มีผู้ใดมาทำให้ดอก เออย้อนอยากเป็นนายแบบย้อนอยากเป็นนางแบบ ก็เลยเฮ็ดเอง เออ ก็เลยทำเอง เขาอยากรู้ว่า ในกรณีเพลงหนึ่ง ที่เพลงมันสตาร์ทแล้วเนี่ย ใส่กางเกง ใส่เข็มขัด เน็กทงเน็กไทพับแขนทรงแขนเสื้อ <laughs> เออ ให้ทำเองนะพี่น้องบ่มีผู้ใดเฮ็ดให้ ไม่มีใครทำให้ผมนะครับพูดนะโอ๊ตขี้เดียดก็อดเอาเด้อพี่น้องเด้ออ่า เพื่อเงินนะนะอืม เพื่อเงิน ก็คือเขาให้เป็นนายแบบ ก็จะพยายามคือ ปกติก็คือเป็นนางแบบแล้วนะ เป็นปกติอะปกติก็คือเป็นนางแบบแล้ว แต่ตอนเนี้ยคืออยากได้งานเพิ่ม อยากได้งานเพิ่มอ่าอยากได้ให้มีรายได้เพิ่ม ก็คือเออขอมันงอกแงกหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง เออ ก็คือมันตื่นเต้น ตื่นเต้วหน่อยหนึ่งนะเออ ตื่นเต้นตื่นเต้วหน่อยหนึ่งเออ ก็ ก็ไม่ถือสานะ เออผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะมาคลิปนี้ <laughs> โอ้ยขี้เดียด <laughs> เขาให้เป็นผู้บ่าวจีนหน่อยหนึ่ง ผู้บ่าวเอเชียนั่นแหละโอ้ผู้บ่าวเอเชียนะวางมาดได้จังหน่อยอ๋อรอก็ผู้บางคนเด้อเออ มันรอดิพี่น้อง อ่า อันนี้ย่องเจ้าของเด้ <laughs> ยองเจ้าของ โอ้ยองเจ้าของพอพี่น้องเออสรรเสริญเยินยอเจ้าของเด้อเออ <laughs> เออไม่ใช่อะไรหรอกคือ อ่าเมื่อก่อนคือเขาให้เป็นนางแบบเนี่ยเป็นปี เป็นปีก็คืออ้วน อ่าเคยอ้วนแปดสิบห้ากิโลสูงสุดนะ แล้วก็มา สองปีที่แล้วก็คืออ่าเจ็ดสิบสองกิโลเจ็ดสิบสองกิโล แล้วทีนี้อ่าด้วยด้วยด้วยลักษณะที่เราน่ะเป็นผู้หญิงอ่าเป็นผู้หญิงอ่ามีผัวแล้วแล้วก็มีลูกแล้วนะอืมบ่ได้เป็นเกย์เด้อบ่ได้เป็นตุ๊ดเด้อเออ โดยรวมแล้วเป็นผู้หญิงล้วนๆอืมเป็นผู้หญิงล้วนๆแต่ อ่าเขาให้เป็นเนี่ยเขาให้เป็นผู้ชายเนี่ยคือการถ่ายแบบ บ่แน่เด้อเขาเสียให้เป็นตุ๊ดเป็นเกย์เป็นทอมเป็นดี้เป็นศิลพัฒแนวเป็นผู้เฒ่าเป็นผู้บ่เฒ่า อาจจะเป็นเด็กน้อย มันสิเป็นได้ได้บ่เด็กน้อยนะบ่ได้ดอก เพราะว่า <laughs> เขาให้เป็นอะไรนะเป็นเบิดเออ <laughs> เป็นเบิดหั่นล่ะเออ เป็นเมียเขาก็เอา เป็นผัวเขาก็เอา เอามายัง เอามาเป็น เอฟ ซี <laughs> อ่าเอามาเป็น เอฟ ซี อ่าอีหลีตัว อืม อ่า อย่าลืมนะจ๊ะพุทธอ่า ลูกเมียคนไหนผัวทิ้งนะเออมาหันมาทางนี้เด้ออืมหันมาทางนี้นะอ่า ผู้บ่าวเนี่ยโสด อ่าโสดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอ่าเราจะเอามาแบบว่าอืออาอานะอืมเอามา เป็นแบบอืมอะไรอะแฟนคลับ เอามาเป็น เอฟ ซี มา ฟังแบบใครเครียด มาฟังเวลาผัวทิ้งเหงามาเนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรดู <laughs> เข้ามาฟังผู้บ่าวได้เลย เออ เข้ามาฟังผู้บ่าวได้เผื่อบางทีมอาจจะ เพลงอ่ะบางเพลงก็โดนใจก็ขอมาอ่ามี เอฟ ซี ขอมาทางอ่า YouTube ขอมาทางเอ่อ Messenger เออ Messenger เออ อ่าในในกรณีโอ้ โอ้พี่น้องมันสิ มันเป็นไปได้บ่พี่น้อง เออ <laughs> อืม เสียบมันไว้ก่อน อ่า มันมีหูอีกอันหนึ่งพี่น้องอ่าหูอันนั้นดีกระโดกกระเดียเด้อซื้อมาเป็นหมื่นพุ่นอะ เออผู้จัดการเขาซื้อให้เป็นหมื่นพุ่นอะแต่ว่าบัดนี้มันใส่แล้วมันหูอื้อ เก็บเสียงข้างนอกข้างในได้หันคันให้เวลาอื้ออื้ออื้อก็อาจจะบ่ได้ยิน <laughs> พุ่นนะอืม อ่าบ่มีหยังดอก เออ บ่หยังเนาะ ผัวโทรมาได้บ่เนี่ย <laughs> What? อืม I'm work. I'm work. Yes. I am alone. I am alone. I am alone. Yes. I work. uh, I work online. Yes. อ่าเธอ เธอเว้าไทยได้บ่ ฉันบ่อยากเว้าภาษาอังกฤษเด้เนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวกิ๊กฉันเข้ามามาเบิ่งอะนะ อืม เอ่อ ตีสองกว่าแล้วเลยอืม ตีสองกว่าแล้ว อ่าเขารู้ว่าเรายังไม่นอน <coughs> I I work maybe uh, you can call me tomorrow okay tomorrow not now not now after I finish I want to sleep you know oh I'm tired now <laughs> มีผู้บ่าวบ่มีผู้ชายบ่เว้านำผู้ใดว่าซั่นอ่าเมียไม่ได้เว้านำผู้ใดเด้อเออเมียเว้านำแต่เธอหั่นล่ะอืมแต่ว่าเออเมียกำลังเฮ็ดงานอยู่นะตอนนี้น่ะ อืม เธอมีอีหยังข้างขอกบ่ฮะฉันยุ่งอยู่นะน่ะเธอ เธอจะโทรมาเวลานี้น่ะ เธอคือบ่เบิงอ่าปกติฉันน่ะนะอืมเมียจะมีเวลาฮอดตีห้าหกโมงพุ่นน่ะเมียเวลาว่างของเมียน่ะเข้าใจบ่เธอสิมาเว้าเรื่องหยังห่วย สันละสุนละเด้อเออ ฉันเฮ็ดคลิปอยู่เนี่ย เธอโทรมาเนี่ย ฉันจะต้องตัดคลิปนะเธอจ๋าเออ คันเป็นไปได้นะเธออย่าโทรอันช่วงอ่าอ่าหลังตีเหี้ยไปแล้วเธอค่อยโทรมาหาเมียได้บ่เออ เมียกำลังเฮ็ดงานอยู่น่ะ เข้าใจไหมเออ หาเงินซื้อนมให้ลูก ซื้อแพมเพิร์สให้ลูกเนี่ย เธอทำไมไม่เข้าใจเมียบ้างหืมแล้วแต่เธอเด้ออืมเมียเฮ็ดงานเบิดคืนเบิดคืนน่ะล่ะเออเฮ็ดงานเบิดคืนเธอก็รู้อยู่ว่าเมียทำงานเบิดคืน เออบ่อ๋อ เธออย่ามาเว้า เธออย่ามาเว้ายามนี่นะเออ ฉันคาอยู่นะเนี่ยเฮ็ดเฮ็ดคลิปคาอยู่นะเธอ เออสิสิให้เว้าอะไรอีกหืมเธอจะกลับมาอีกสามอาทิตย์เหรอ คือว่าอย่างนี้นะเธอ คันเธอกลับมาสามอาทิตย์น่ะฉันบ่อยู่เด้อ เออ ฉันจะไปสวีเดนพู้นน่ะ เออ เลี้ยงของเธอแล้ว ฉันจะไปสวีเดน ไปโดนบ่ไปจนจนพอใจฉันพู้นแหละฉันจะกลับมา เออ โดนแล้วฉันบ่ได้เห็นลูกเห็นหลานน่ะนะเออ เอ้า ฉันก็อยากไปหาลูกหาหลานฉันล่ะเนาะ เออ บ่แน่เด้อเออ ฉันอาจจะชวนกิ๊กขับรถไป เลื่อยเปื่อยเลื่อยเปื่อยไม่ไม่เรื่อยเปื่อย อืม ฉันเฮ็ดคลิปอยู่นะเธอ อืม ฉันเฮ็ดคลิปไปเติบหนึ่งแล้ว เธอโทรมาฉันก็ไม่อยากจะตัดคลิปอะนะ อืม เอาอย่างนี้เด้อ มื้ออื่น มื้ออื่นประมาณทุ่มหนึ่งเด้อ เธอโทรมานะ ฉันยังบ่ได้เฮ็ดคลิปเลย อืม Can you call me tomorrow? Tomorrow afternoon? No, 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 no. เออ ห่วย เอามาเว้ายามนี้มันคลิปมันคาอยู่เธอ เออ ฉันคาคลิปอยู่ วางสายกรุณาวางวางสายจากเมียไป เมียกำลังเฮ็ดงานอยู่ เออผัวมันโทรมาเนี่ย มันกวนขนาดเลย อืม มันโทรมายามเวลาเฮ็ดงานเนี่ยกระโดกกระเดี้ยสู่มือสู่มือเด้อ เออ เออ ฉันบอก เอฟ ซี ไปเลยเด้อ ฉันเฮ็ดงานน่ะ อืม ก็สร้างเธอ แล้วแต่ ตอนนี้บ่มีผู้ใดมาข่มขู่ผัว ผัวข่มขู่เมียอย่างเดียว เออ เออ หาเอาใหม่แล้วเด้อที่รักเด้อ โอ้ยสิว่าบ่เอิ้นเขาที่รักบ่นะบ่บัดนี้หลุดเด้อบัดเนี่ย <laughs> อืม ที่รักของคนอื่นน่ะนะ เออ ฉันบ่ได้เอิ้นเธอที่รักนะ ฉันจะบอกที่รักของคนอื่นหาเอาใหม่เด้อ เออ ฉันบ่ออนซอนน่ะ ฉันบ่ออนซอนน่ะ เข้าใจไหม ออนซอนก็คือไม่ง้อเธอนั่นแหละ อืม ฉันไม่ง้อเธอเลยเลย เออ ไม่ง้อเธอเลย อ้าว อยู่คนเดียวเป็นโสดก็ได้ เออบ่มีปัญหาน่ะ ปัญหาเคลียร์เอาเองก็ได้น่ะ เออ สิมาเว้าเฮ็ดหยัง เออ บ่คือเธอเด้อ มีหยังงองๆแงกๆนะโทรหาแต่ฉันตลอดเวลาเลย คือไม่รู้จักช่วยเหลือตัวเองอ่ะ เออ ฉันช่วยเหลือตัวเองมาโดยตลอด อืม บ่เคยง้อเธอเลย มีแต่เธอง้อฉันนะทุกวันเนี้ย เสียความรู้สึกอ่ะ เออ เออ แต่งโตโซนมเนี่ยแหละ เออ ฉันน่ะโซนมเอากระดกกระเดี้ยเลย อืม อ่า อย่ามาเว้าหึงหวงเด้อ เพราะว่าเราเป็นแค่หมู่กันแล้ว ฉันสิเป็นหยังโซนมหรือไม่โซนมมันเรื่องของฉันอ่ะ เออ ฉันบอกเธอจักเทียแล้วอย่าโทรหาฉัน อย่าโทรหาฉัน ยามมื้อคืนอ่ะ ฉันเฮ็ดงาน เข้าใจบ่เออ โซนมปานนั้นเขาก็จะมักเธอพุ่นน่ะเออ มักก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องของ สันเด้เออสันกับเธอมันจบกันไปแล้ว อืม บ่มีหยัง เออ อย่าให้ศูนย์เด้ ฉันเฮ็ดคลิปโดนแล้วเด้ฉันจะตัดคลิปหรือก็เสียคลิปไปเลยเนี่ยเออ เศร้าเว้าเด้อเศร้าเว้า อื้อหือ มึงสิบังคับให้กูเว้าภาษาอังกฤษติเหรออืม อย่าให้กูได้อั่นฟักลาบใส่มึงเด้อเออ คันกูฟักลาบฟักอมใส่มึงน่ะมันสิบ่อืมเหมาะสมในคลิปของกูเด้อเออ เอาล่ะอย่าให้ได้ศูนย์นะแหม่ ก็ยังว่าเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิป เออสิออกไปปาร์ตี้หาสแต็กเฮ็ดหยัง เออเธอก็รู้อยู่ฉันบ่มักออกปาร์ตี้นะเธอสิรู้อยู่ตัว สิออกไปปาร์ตี้ซ้ำใดฮะ อยากหยังฉันก็หาซื้อมากินอยู่บ้านพุ่นน่ะเออ เซาเว้า It is not okay อืม เงืดหลายเด้เงืดหลายเด้กูเงืดมึงกระดอกกระเดียเด้กูเงืดมึงกระดอกกระเดียเด้อทิ้งกูไปเหอะเออ แล้วมึงก็ไปหาคนอื่นดีกว่ากูก็ ดีกว่ากูรอดเออกูมันบ่ดีกระดอกกระเดียคือมึงดอก คันมึงดีกระดอกกระเดียนะมึงอย่ามาอันขึ้นเสียงกับกูเด้อ กูเฮ็ดงานอยู่เนี่ยหืม เสียคลิปกูเบิดคลิปเลยเนี่ยมือเนี่ยมึงเหรออืม กูก็แต่งตัวเซ็กซี่ซุมื้อเนี่ยมึงก็รู้อยู่ตัวเออ มื้อใดกูบ่ได้นุ่งน้อยห่มน้อยแล้วกูหายใจบ่ออกมึงเข้าใจบ่ เออ <laughs> นุ่งให้โซ่ผู้บ่าวดิว่าซั่นอืม มึงอย่าว่า มึงอย่าว่ากูโซ่แต่ผู้บ่าวเด้อขนาดตุ๊กแกกูก็จะสิโซ่มันเออ ว่าแต่จิเจียมอยู่บนหลังคาน่ะคันมันมีกูก็โซ่มันตลอดเวลาน่ะเออ ห่วยกูบอกมึงจักเที่ยล่ะกูบ่อยากเว้านำมึงกูบ่อยากเว้านำมึง เออ วางสายกูเด้อแม่ มึงอย่าโทรมาเครื่องนี้เด้อเพราะว่ากูเฮ็ดคลิปอยู่เด้อคันมึงโทรไปเครื่องนั้นกูเฮ็ดคลิปนะ มึงโทรมาแต่เครื่องของมึงเด้อ กูบ่ได้รับอนุญาตให้มึงโทรอีกเครื่องนึงเด้อคันกูวางสายเครื่องนี้แหม มึงสิโทรได้แต่เฉพาะเครื่องของมึงเด้อ เข้าใจบ่ เออ <coughs> หาละ เธอวางสายฉันแหม แล้วก็อย่าโทรมาเด้ฉันเฮ็ดคลิปอยู่ เออ แม่นฉันฉันอ่าโชว์นุ่งน้อยห่มน้อย ฮอดเห็นขอบพุ่นน่ะมึงฮู้บ่กูใส่คือใบเตยนี่เด้อมือเนี่ยเด้อเออ มึงฮู้บ่ใบเตยใบตองนั่นนะเออ ตั้งแต่มึงบ่อยู่เนี่ยกูโป้ซุมื้อนั่นแหละเออนมกูก็โป้ขาอ่อนกูก็โป้ซุมื้อแหละบ่มีผู้ใดว่ากูเด้ เออ แล้วกูหาเงินน่ะ หาเงินซื้อข้าวกินเว้ยเออ บ่ได้ซื้อเหล้าขาวเด้ เดี๋ยวนี้กูหันมาดื่มนมเด้เล็กตาซอยไวตามิลพุ่นน่ะ เออยามอยู่นำมึงน่ะ กูบ่ได้ดื่ม อืมมึงบ่อยู่กูบำรุงเจ้าของแล้วน่ะ หั้นนะ เออกระโปรงสั้นซุมื้อซุมื้อหั่นล่ะ มึงให้มาเว้าหาสแต็กหยังมึงก็รู้นิสัยกูแล้วกูเฮ็ดคลิปมาเป็นปีสองปีแล้วนะ คันกูบ่นุ่งน้อยห่มน้อยมึงก็บ่มักกูดอก เออ ย้อนกูเซ็กซี่เนี่ยล่ะมึงมักกูซุมื้อนี่น่ะไหมเออกูบอกอย่าเที่ยแล้วไปหาเมียใหม่หาเมียใหม่น่ะ กูสูนมึงเลยเด้เนี่ยมื้อเนี่ย หาเมียใหม่โลดอายุมึงยังหนุ่มยังน้อยอยู่กูเฒ่าแล้ว กูบ่เอากูเศร้าแล้วกูเศร้าหาแล้ว คันมันมามันก็ไม่แน่เด้เออมันมาหากูกูบ่แน่แต่ให้กูไปหาเอากูบ่ไป บ่แน่ดอกผู้ใดก็แล้วแต่ กูบ่เอาเด็กน้อยคือมึงแล้วเศร้า มึงหงุดหงิดมึงเฮ็ดให้กูหงุดหงิด <laughs> มึงจะเอาเท่าส่ำใดพุ่นน่ะ เอาส่ำใดก็แล้วแต่กูละเออ อืมกูคร้านเอาอกเอาใจมึงแล้วกูคร้านมึงเอาอกเอาใจกู <laughs> ซุมื้อนี้มันเอาใจซุซุมื้อนี้มันเอาใจฉันพุ่นน่ะแต่ฉันไม่ได้เอาใจมัน เออก็ฮู้อยู่ว่ะ อืม มึงก็ไปหาคนดีๆกว่ากูร้อยเท่าพันเท่าเหรอกูเฒ่าแล้วเออกูเป็นคุณย่าคุณยายแล้วนะแม่อืม ก็เรื่องของกูแล้ว กูชอบแบบนี้แม่กูชอบเออ ทำงานถ่ายแบบอ่ะ แบบใดก็เรื่องของกูแล้วเนาะอืม กูเฮ็ดงานถ่ายแบบตั้งแต่กูบ่ได้พ้อมึงพู้นน่ะ เออ เศร้าเว้า มันโดนแล้วเนี่ยคลิปกูโดนแล้วกูเบิดกระดกกระเดี้ยแล้วเนี่ย ห่วย กูสิโยนโทรศัพท์มึงเด้เนี่ยมึงซื้อโทรศัพท์ให้กูกูสิโยนทิ้งแล้วมึงสิติดต่อกูบ่ได้เด้แหม ติดต่อบ่ได้คักๆแล้ว เออมึงจะต้องดีนำกูเด้อ คันมึงสิเว้านำกูน่ะกูให้อาทิตย์ละเที่ยเด้อมึงสิโทรมาหากูน่ะ กูบ่ได้รักอั่น หวานแหววน้ำผึ้งหยดคือแต่ก่อนเด้อืม กูบ่ได้รักคือมึงคือแต่ก่อนแล้ว กูถอนหัวใจออกมาตั้งแต่โดนแล้วเออ โหคนอย่างกูติเหรอเออ มีแต่ผู้บ่าวน่ะรุ่นน้องพู้นน่ะมักกูซุมื้อซุมื้อนี่แหมเออส่ำนี้ล่ะเธอ กูสิเอาโทรศัพท์มึงไปแช่ตู้แข็งเด้เออเอามึงกลับมานะมึงอยากได้กูสิเอาให้มึงน่ะกูสิแช่แข็งไว้เลยมึงเข้าใจบ่เซาเว้าน่ะเสียความรู้สึกเออส่ำนี้เว้าหวานๆได้เป็นหยังพู้นน่ะสิให้กูเว้าหวานได้จั่งใดก็ยังว่ากูบ่มีใจให้มึงกูสิบ่เว้าหวานกูบ่ได้เอิ้นนั่นกูบ่ได้กินน้ำผึ้งเดือนห้าเด้มันเลยเดือนห้าเดือนนี้เป็นเดือนหกมิถุนาแล้วกูบ่ได้กินน้ำผึ้งเนาะอืมเศร้าบ่มีมึงน่ะกูก็หุ่นกูก็ดีกูก็เซ็กซี่ซุมื้อล่ะเออหาละนมกูก็โซ่กระดอกกระเดียพู้นน่ะโซ่นมเอากระดอกกระเดียเด้อกูอะมื้อเนี่ยเปิดอกเลยมึงอย่ามาเว้ามึงอย่ามาหึงมาหวงกูกูเบิดสิทธิ์กับมึงแล้วกูไม่ให้มึงมาหึงหวงชีวิตของกูกูยังบ่เคยหวงมึงเลยว่ามึงสิเป็นหยังอ่ะเออกูบ่อยากชีวิตกับมึงเหรอเออกูเห็นมึงไปเฮ็ดงานนี่แหละกูสิบ่ได้ขึ้นเสียงกับมึงน่ะเออเศร้าเออห่วย <laughs> มันเครียดแล้วเด้พี่น้องผัวมันโทรมาเฮ็ดโอ้ยเฮ็ดคลิปหยังมันกับมันหงุดหงิดน่ะแหมมันมันเฮ็ดบอกว่าอย่าโทรมายามเฮ็ดคลิปมันบ่ฟังน่ะบ่อยากตัดได้บัดเนี่ยเออเว้าไปเลยอืมเขาให้เว้าก็เว้าไปแหล้วประจานเจ้าของก็เรื่องของเจ้าของเนี่ยบ่เว้าเรื่องของผู้อื่นน่ะมันบ่มันเว้าเรื่องเจ้าของเนี่ยแหละเออชีวิตของเจ้าของน่ะนะเออเห็นเป็นจังซี่แล้วก็มีผัวอยู่ก็ยังว่ามีผัวอยู่เขาสิเอาผัวน่ะติเออเขาสิให้เอาเมียน่ะบ่เอาสิเอาผัวเออเอาผัวอืมเนาะมีผัวอยู่นะเออบ่มีหยังดอกชีวิตกัดมันเป็นธรรมดาอืมมันโทรมาง้อซุมื้อซุมื้อบางมื้อก็เห็นใจมันบางมื้อก็คิดฮอดมันบางมื้อก็สงสารมันบางมื้อก็สิโตนมันบางมื้อก็รำคาญมันเออบางมื้อน่ะเป็นบางมื้อบางมื้อก็คือบ่อยากรับสายมันเลยบางมื้อก็รับสายเพราะความรำคาญมันเออเฮ็ดหยังก็บ่พอเฮ็ดเดี๋ยวมันก็โทรจำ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 มาตัดปัญหารำคาญคุยกันแล้วตัดอกตัดใจจากมันเนอะบอกมันซุมื้อซุมื้อนั่นน่ะเผื่อมันจะเฮ็ดใจได้เออคันมันเฮ็ดใจบ่ได้ก็สร้างหัวมันเพราะว่าเราคนละหัวใจเด้เออ อ่าบ่มีอีหยังเด้อมื้อนี้คือเลิกงานแล้วอยากกินผลไม้นิดหน่อย ผลไม้นิดหน่อยอาหารก่อนนอนเด้อเออเศร้าเว้าซำนี้อืมบัดนี้จะมีตอนสอง ขอตอนสองต่อก็คือการกิน อืม คิดฮอดคิดถึงเด้อพี่น้องเออขอบคุณซ้ำเนี่ยที่ที่จริงแล้วจะกินผลไม้เดี๋ยวเนี่ยบัดนี้ผัวมันโทรมา ก็เลยบอกน้ำผัวยาวยืดไปเลย อืม ซ้ำนี่ก่อน เออ